นะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ AT_Zone Gamer นะฮะตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม MIR โฟร์ หรือ MIR โฟร์ เช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาพาทำทุกท่านนะครับไปทำ quest คำขอที่ป่าภูตผีนะครับผมอ่ะเรากดเข้ามาที่คำขอเลย นะครับ quest คำขอที่ผมจะมาทำในวันนี้นะครับผมมาเก็บ อ่า อี เอ็กซ์ พี นะครับแล้วก็ มันจะได้ Dark Steel ด้วยนะ สี่พัน เราแค่ไปตามตรวจสอบป้ายหลุมศพเท่านั้นนะครับผมนะเรารับมาเลย นี่ เอ็น พี ซี ตัวที่เราจะรับ quest นะครับผมก็ชื่อซอนฮักนะครับเป็นศิษย์สำนักของซองซาน อือหืออ่ะเดี๋ยวเรารับมาเลย นี่ครับผม นะครับตำแหน่งตำแหน่งในการรับ quest ชุดนี้นะครับก็จะอยู่ที่ป่าภูตผีนะครับผมนี่เลยนี่เลยป่าภูตผีนะในตำแหน่งนี้ อ่ะโอเค หลังจากนั้นนะครับผมให้เรากด คลิกที่ quest เลยครับเขาบอกว่าสามารถพบป้ายหลุมศพได้ใกล้กับเหมืองหินทางทิศใต้ของป่าภูตพาย นะครับทีนี้อ่าช่วงที่ผมเข้าเข้ามาที่ในป่าภูตผีทีแรกเนี่ย นะครับผมก็ได้ลองสังเกตดูนะ มันเป็นเขาบอกว่าที่เหมืองนะที่เหมืองหินนะครับ เหมืองหินอันอันเนี้ยมันจะเป็นพวกปีศาจงัวนะครับปีศาจวัว ส่วนอันนี้ เหมืองแร่อันนี้มันจะเป็นพวกอ่าพวก ซักไอ้พวกซอมบี้พวกผีอ่ะเดี๋ยวเราจะลองไปดูที่นี่กันนะครับผม ฟิวฉุบมาโอ้ไม่ใช่ผีเว้ยเฮ้ยมันเป็นงู อะไรเนี่ย นะครับเสร็จอ่าพอเรามาอยู่ที่นี่เนี่ย ให้เราวิ่งหานะครับลองสังเกตดูมันจะเป็นสีส้มๆนะเป็นแสงสีส้ม อ่าอันนู้นไม่ใช่นะครับเราลองวิ่งหาดูเพราะว่าในใน minimap เนี่ยมันจะไม่ได้บอกตำแหน่งนะครับ ให้ลองวิ่งหาดู ที่นี่คือป่าภูตภัยหรือเปล่าวะ ไอ้นี่คุ้นๆเหมือนอ่าบอสบอสไอ้มนุษย์ม้าเงาเลย เอ้ยนู่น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 คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ดูตามเมาส์นะครับเห็นไหมอยู่ข้างบนนู่นครับผม โอเคโอเคไปเราหาทางขึ้นเลยครับ คลิปนี้อาจจะ สดๆหน่อยนะไม่ได้หาเตรียมไว้ <laughs> ไปไปไป ครับกระโดดขึ้นไปเลยเฮ้ยอันนี้มันง่ายอยู่เว้ยกระโดดขึ้นง่ายอยู่ ปะโถเอ้ย เราวิ่งขึ้นมาข้างบนตรงนี้ก็ได้ตรงที่เขาเก็บหญ้ากันเนี่ย วิ่งลงมาทำไม นี่ครับผมป้ายหลุมศพ นะ จัดไปครับผม สำหรับคนที่ไม่ทันนะครับผมก็ลองพอดคลิปดูนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดแผนที่ให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่เลยตอนแรกเนี่ยเราอยู่ตรงทางด้านบน ด้านบนตรงไหน ตรงนี้ละมั้งนะแล้วก็วิ่งมาตรงนี้นิดนึงนะครับตรงช่วงกลางๆแมป โอเคมันจะอยู่ตรงด้านบนนะครับตรงปากถ้ำเลย จะวิ่งมาตรงอ่า ไอเขาเรียกอะไรเนี่ยเนี่ยไอตรงที่ เนี่ยเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวหญ้าเนี่ยไม่ต้องลงไปข้างล่างก็ได้นะวิ่งมาตรงด้านบนได้เหมือนกันสุดทางนี้ครับ ขึ้นมา อ่ะโอเคก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวกดส่ง quest ก่อนนี่ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วย แล้วก็ได้ Dark Steel ด้วย ก็ฝากกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะเดี๋ยว มันยังจะมี quest คำขออีกเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปไล่ทำไล่หาดูก่อนแล้วก็จะมาอัดคลิปให้ทุกท่านดูนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ